ทะนะกะ ฮิซะชิเงะ ยอดนักประดิษฐ์งานกลไกผู้หยั่งราก โตชิบา บริษัทยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่น ภาพ ทะนะกะ ฮิซะชิเงะ และภรรยา ญี่ปุ่นไม่เพียงรุ่มรวยศิลปินแต่ยังมี นักประดิษฐ์ ที่โดดเด่นอย่างทะนะกะ ฮิซะชิเงะ ที่ต่อมาคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งโตชิบาคอร์ปอเรชั่น บริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ทะนะกะ ฮิซะชิเงะ เกิดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ค.ศ. 1799 พ.ศ. 2342 เทียบแล้วคือในสมัยรัชกาลที่ 1 ที่เมืองคุรุเมะ แคว้นชิกุโงะ วัยเด็กเขาไม่ได้ชื่อฮิซะชิเงะ แต่เป็นเด็กน้อยนามว่า กิเอะมง เป็นลูกชายคนโตของทะนะกะ ยะเอะมง ช่างทำหวีหรือทำปิ่นปักผมด้วยกระดองเต่าทะเล บัญชา ทนบุญสมบัติเล่าเรื่องราวของนักประดิษฐ์ผู้นี้ ที่ต่อมาคือผู้ก่อตั้งโตชิบาไว้ในหนังสือ Pioneering Mind ก้าวรุกบุกเบิก ว่ากิเอะมงฉายแววนักประดิษฐ์ตั้งแต่เด็ก เพราะตอนอายุ 9 ขวบได้ประดิษฐ์กล่องแป้นหมึกซึ่งมีกลไกล็อกฝาปิดกล่องด้วยเชือก ซึ่งต้องถูกบิดไปเป็นรูปแบบหนึ่งถึงจะเปิดออกได้ เชื่อกันว่าเขาเรียนรู้จากการอ่าน คารากุริซุอิ หนังสือพร้อมภาพประกอบแสดงเทคนิคเชิงกลสำหรับสร้างนาฬิกาสไตล์ญี่ปุ่น รวมทั้งตุ๊กตาและของเล่นคารากุริ หรือของเล่นที่เป็นระบบกลไก เมื่ออายุได้ 15 ปีมีคนมาขอคำปรึกษาว่าจะทอผ้าให้มีลายดอกได้อย่างไร เขาจึงประดิษฐ์พิมพ์ไม้แกะลายนำมากดเส้นด้าย จากนั้นนำเส้นด้ายมาย้อมลายแล้วนำไปทอ ผ้าทอที่ได้เรียกว่า คุรุเมะกะซุริ แบบมีลวดลาย ภาพประกอบเนื้อหา บัญชาเล่าต่อว่ากิเอะมงมีอิสระในการทำงานประดิษฐ์ที่เขารัก เพราะเขาขออนุญาตจากพ่อให้น้องชายสืบทอดงานของพ่อแทน ในวัย 21 ปีกิเอะมงเริ่มมีชื่อเสียงเมื่อนำตุ๊กตาหุ่นยนต์คารากุริออกแสดงในเทศกาลของศาลเจ้าโกโกกุ มีทั้งตุ๊กตายกน้ำชาและตุ๊กตายิงธนู ซึ่งยิงได้เข้าเป้าราวมีชีวิต ต่อมาเมื่ออายุ 22 ปีก็ประดิษฐ์ปืนลมสำเร็จ แต่เมืองคุรุเมะเกรงใจรัฐบาลทหาร จึงสั่งยกเลิกการผลิต งานของกิเอะมงต้องใช้ทุนรอนจำนวนมาก เขาจึงต้องตระเวนเปิดการแสดงตุ๊กตาหุ่นยนต์เพื่อหารายได้เลี้ยงชีพ และเพื่อหล่อเลี้ยงความรักของเขาที่มีต่องานประดิษฐ์ เขาเปิดการแสดงทั้งที่เกียวโต โอซาก้า และเอโดะนานนับ 10 ปี ทั้งยังประดิษฐ์ตุ๊กตาที่สามารถเขียนตัวหนังสือได้ ชื่อเสียงของเขาเริ่มระบือไกลจนได้รับฉายาว่า กิเอะมงยอดหุ่นยนต์ แม้ผู้คนจะให้การยกย่องในฝีมือแต่กิเอะมงไม่หยุดเรียนรู้ในวัย 49 ปีเขาฝากตัวเป็นศิษย์โทดะมิชิโมโตะ ทูด้ามิชิโมโต สมาชิกตระกูลที่เชี่ยวชาญด้านปฏิทินดาราศาสตร์ กระทั่งอายุ 51 ปีสมเด็จพระจักรพรรดิก็พระราชทานยศ โอมิทะอิโจ เนื่องจากเป็นนักดาราศาสตร์ชั้นหนึ่ง จากนั้นเขาจึงเปลี่ยนชื่อเป็นฮิซาชิเงะ ผลงานชิ้นเยี่ยมของฮิซาชิเงะคือ มันเนนโดเก แมนเนนโดเก ซึ่งเป็นนาฬิกาสูง 63 เซนติเมตร มีหน้าปัด 6 อันแสดงเวลาทั้งแบบตะวันตกและแบบญี่ปุ่น แสดงวันที่ได้ทั้งยังมีแบบจำลองการโคจรของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ นาฬิกานี้ใช้ระบบไขลานเมื่อไขลานครั้งหนึ่งจะทำงานได้ 225 วัน ภาพ นาฬิกาที่ฮิซาชิเงะประดิษฐ์ขึ้นในปี 1951 จุดเปลี่ยนในการทำงานของฮิซาชิเงะเกิดขึ้นในทศวรรษ 1850 เมื่อสหรัฐอเมริกากำลังแผ่อิทธิพลการเมือง เมื่อต้องการค้าขายกับญี่ปุ่นก็ส่งกองเรือรบมาเจรจาให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ นับแต่นั้นเป็นต้นมางานของฮิซาชิเงะจึงเน้นเทคโนโลยีการทหาร เพื่อปกป้องญี่ปุ่นจากการถูกรุกราน เช่นประดิษฐ์ปืนใหญ่ให้แคว้นคุรุเมะ ประดิษฐ์เรือกลไฟตามคำร้องขอของแคว้นซงะ ออกแบบเตาสะท้อนความร้อนสำหรับหลอมโลหะ เป็นต้น นักประดิษฐ์รายนี้ยังพัฒนาเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องแรกของญี่ปุ่น พัฒนารถจักรยานรถลากและเครื่องสีข้าวเพราะเขามักพูดอยู่บ่อยๆว่าเทคโนโลยีทั้งหลายควรนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับผู้คน บัญชาเล่าในหนังสืออีกว่าปี 1873 ฮิซาชิเงะที่อยู่ในวัย 74 ปียังคงมีไฟในการทำงานเขาได้รับเชิญจากกระทรวงอุตสาหกรรมให้ไปยังโตเกียว เพื่อสร้างโทรเลขที่โรงงานขนาดเล็กของกระทรวง จากนั้นในราวปี 1875 เขาย้ายไปอยู่ย่านกินซาและเช่าพื้นที่ชั้นสองของวัดเพื่อใช้เป็นโรงปฏิบัติงานที่นี่เองที่ต่อมากลายเป็นบริษัททานากาไซซากูโช ทานากาเอนจิเนียริ่งเวิร์ก โรงงานผลิตอุปกรณ์โทรเลขแห่งแรกของญี่ปุ่น งานของฮิซาชิเงะในช่วงนี้นับว่ามีคุณูปการสำคัญกับญี่ปุ่นก็ว่าได้ เพราะช่วยวางโครงสร้างการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น ฮิซาชิเงะในวัย 82 ปีถึงแก่กรรมในปี 1881 ลูกชายบุญธรรมของเขารับช่วงดูแลโรงงานต่อ แต่ต่อมาบริษัทประสบปัญหาการเงิน ธนาคารมิตซุยซึ่งเป็นผู้ให้เงินกู้จึงเข้ายึด และเปลี่ยนชื่อเป็นชิบอร่าไซซากูโช ชิบอร่าเอนจิเนียริ่งเวิร์ก ในปี 1893 เข้าสู่ศตวรรษที่ 20 ในปี 1939 ชิบาระไซซากุโชควบรวมกับบริษัทโตเกียวเดนกิเป็นบริษัทใหม่ชื่อโตเกียวชิบาระเดนกิ โตเกียวชิบาระอิเล็กทริก ช่วงแรกเรียกชื่อย่อแบบไม่เป็นทางการว่าโตชิบะแต่ในปี 1978 บริษัทเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการ เรียกว่าโตชิบะคอร์ปอเรชั่นที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง